สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Spacy I นะครับ ก็ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับครูก็ ถอดเปลี่ยนยางนอกล้อหลังนะครับคัน PCX สีขาวๆข้างในที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับนักศึกษาก็ฝึกปฏิบัติ ก็ประมาณสัก3 โมงนิดๆนะก็เจ้าของรถคันนี้นะครับก็เข็นรถมานะครับแล้วก็มาแจ้งกับครูว่ารถสตาร์ทมือไม่ติด แล้วก็สตาร์ทเท้าเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับนะก็เห็นเจ้าของรถนะครับมาเป็นนักศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับก็เห็นช่วยงานอยู่บ่อยๆนะครูก็เลยให้ นักศึกษารวมทั้งพี่ปุ้ยเนี่ยก็มาตรวจสอบ ครูก็มาลองเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับทีแรกเปิดสวิตช์ on แล้วคือครูก็มือเนี่ยมาส่องที่ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ ก็ไม่เห็นไฟโชว์หน้าปัดอะไรติดเลย หลังจากนั้นครูก็มาลองกดสวิตช์แตรดูนะครับ แตรก็ไม่ดังเลย นะฮะก็แสดงว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับระบบไฟฟ้าละ ก็ถามทางเจ้าของว่าก่อนหน้านี้แตรมันดังไหมเขาก็แจ้งมาว่าแตรมันดัง ก็ให้เปิดฝาด้านหน้า มาเช็คแบตเตอรี่ ไม่ต้องสนใจยี่ห้อแบตเตอรี่นะครับไม่ได้มีประเด็นปัญหากับแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครูก็ให้นักศึกษานะครับเอามัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลครับมาวัดค่าโวลต์ครับ อ่ะมาอธิบายสาธิตใหม่ครับท่านใดก็ได้ครับมา
ถือ วัดแบตเตอรี่หรือวัดอะไรก่อนนะ
วัดโวลต์ครับดิจิตอลครับ
ถือไป
เดี๋ยวครูถือมิเตอร์ให้
อันแรกเราก็วัดที่โวลต์แบตเตอรี่นะครับ โดยการใช้มัลติมิเตอร์
เดี๋ยวครูอธิบายครับนะ นักศึกษาเขาก็วัดโวลต์นะครับมันก็ได้ 12.78 นาทีแรกนะครับก็คือโวลต์เนี่ยมันได้อยู่ แต่ว่าแตรไม่ดังไฟเลี้ยวไฟเบรกไม่ทำงานเลยสักอย่างหนึ่ง เพราะนั้น ยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องค่า CCA นะครับ แสดงว่าไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมันจ่ายไปที่สวิตช์กุญแจไม่ได้ โอเคครับ ครูก็มาดูที่ฟิวส์2ตัวนี้นะครับ ดูที่ฟิวส์2ตัว มันจะมี2ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยมันคือฟิวส์ main ในเนี่ยมันจะเขียนว่า main 15 แอมป์
เรียนหมดแล้ว สองเที่ยวแล้ว
นะแล้วอีกตัวหนึ่งมันเขียนว่า sub 10 แอมป์ครูก็เป็นคนแกะฟิวส์ตัวนี้ออกมาไอ้โทษแกะฝาครอบ พอแกะฝาครอบออกมาเนี่ยที่ฝาครอบมันเขียนว่า main 15แต่ที่ตัวฟิวส์เนี่ยมันเป็นแค่10 แอมป์ ครูก็ดึงฟิวส์ออกมา ทีนี้พอครูดึงฟิวส์ออกมาครูก็บอกลูกศิษย์ว่าเอามิเตอร์มาเช็คว่าฟิวส์ขาดหรือไม่ขาดอ้าว
เราต้องระวัง ไม่เหมือนรุ่นเก่า
ทีแรกนักศึกษาเขาแตะนะครับมันก็ดังบ้างไม่ดังบ้างครูก็บอกว่าเช็คให้ชัวร์นะครับ บางทีฟิวส์เนี่ยมันอาจจะขาดอยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็น เช็คเพื่อยืนยันให้ชัวร์ เขาก็เช็คแล้วนะครับก็ยืนยันมาว่าฟิวส์ไม่ขาด นะครูก็บอกกับเจ้าของไปว่าบางทีเนี่ยขั้วขาฟิวส์มันสกปรกมันไม่ได้มีอะไรเสียตอนนี้เช็คแล้วฟิวส์ไม่ขาด ครูก็เอาฟิวส์ตัวเนี้ยกลับเข้าไปเสียบตามเดิม พอฟิวส์ main 10 แอมป์เข้าไปเสียบตามเดิมครูก็กลับมาเปิดสวิตช์กุญแจใหม่ on แล้วครูก็มาลองกดแต่ เป็นอีกแล้วนะครับ ไม่ดังอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้ก่อนนะเพื่อไปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้หลังจากที่นักศึกษาเขาเช็คแล้วเขาบอกว่ามันไม่ขาดนะครับครูก็เอาฟิวส์ตัวนี้เสียบกลับเข้าไป พอเสียบกลับเข้าไปนะครับครูก็ มาเปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วกดแต่นะตอนนั้นนะแต่ดังแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ติดนักศึกษากับเจ้าของรถที่ยืนอยู่เนี่ยเขาก็เห็น พอเสร็จเรียบร้อยเช็คเสร็จคือครูบอกเดี๋ยวครูขออนุญาตมาถ่ายทำคลิปใหม่ ก็พอถ่ายทำคลิปเสร็จสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วนะครับ นะพอเช็คให้ละเอียดปุ๊บปัญหาก็คือฟิวส์ตัวเนี้ยมันมีจุดขาดอยู่เล็กน้อยตัว สีแดงเนี่ยนะครับ ทีนี้ครูก็เดินเข้าไปในห้องเนี่ยไปเอาฟิวส์เนี่ยตามสเปคเลย15แอมป์มาเช็คฟิวส์ครับ
ตั้งแต่เรียนมาปี61
พี่เช็คเลยแล้วผมเป็นคนถ่าย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่เขาแตะไปหลายๆครั้งดังทุกครั้งไหม ยกขึ้นขาเดียวเลยพี่ข้างหนึ่ง ดังยกขาหนึ่งเช็ค ยกแล้วก็เช็คใหม่ อีกทีหนึ่ง เพราะนั้นจะเห็นว่าพอพี่เขาลองกับฟิวส์ตัวสีฟ้าเนี่ยแตะไป5ทีเนี่ย มิเตอร์ดังทั้ง5ทีแต่ไกฟิวส์สีแดงเนี่ยดังบ้างไม่ดังบ้าง ครูจะทำการเสียบฟิวส์ตัวนี้กลับนะครับ15แอมป์ปิดสวิตช์แจให้ก่อน ขาดหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังแป๊ก
ใช่มัน
ปิดสวิตช์แจนะไม่ได้ให้เปิดปิดนะ
ปิดแล้วปิดแล้วครับปิดออฟแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวนะครูเสียบเข้าไปแล้วนะอ้าวเปิดสวิตช์กุญแจ หลอด FI หรือหลอด Engine Check ติดนะครับ กดแตรให้ครูหน่อยแตรอันบน แตรดังนะ สตาร์ทมือ ดับเครื่อง เปิดสวิตช์แจใหม่ กดแตร สตาร์ทมือ วันนั้นสรุปว่ารถคันนี้นะครับปัญหาก็คือมันอยู่ที่ฟิวส์ มันถ้าดูดีๆนะครับสังเกตนะครับเอาแว่นส่องพระมาส่องเนี่ยจะเห็นจุดฟิวส์มันขาดอยู่นิดนึง แต่พอเวลามันกระเทือนเนี่ยไอ้ขาฟิวส์เนี่ยมันก็ต่อบ้างไม่ต่อบ้างนะครับดีนะครับที่ยังไม่ออกพ้นจากหน้าห้องเรียนของครูไปนะครับ นะ ชัดเจนนะครับแค่ฟิวส์ตัวเดียวนะครับแล้วครูก็บอกกับนักศึกษาว่า ในกรณีที่เมื่อวันที่1 มิถุนาเพิ่งโดนหวยกินไปนะครับ ฟิวส์ตัวนี้5 บาทนะครับถ้าเราไปร้านก็จะบอกว่าไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่ขาด ก็จะจ่ายกี่ร้อยกี่พันเราก็ต้องจ่ายให้ ทางร้านเขาไปนะครับ นะก็ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับอีกเที่ยวหนึ่งดับเครื่อง เปิดสวิตช์กุญแจ กดแตร สตาร์ทมือ โอเค ดับเครื่องครับแล้วก็ ปิดฝาครอบฟิวส์ ส่วนคันนี้นะครับไอ้น็อตยึดอะไรเขาไม่มีมานะเขาใช้เป็น cable tie กับหนวดกุ้งมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ